ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอังคารที่ 28 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง ให้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับองค์เจ้านาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเรา แต่ผู้ที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะได้รับความรอด มัทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 22 เมื่อคุณศึกษาเรื่องราวในมัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 24 ถึง 27 คุณจะค้นพบว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ชาวยิวมาก่อกวนเปโตรเรื่องภาษี พวกเขาไม่ได้ถามถึงภาษีของเขาเอง แต่พวกเขากล่าวว่า เจ้านายของคุณไม่จ่ายค่าธรรมเนียมหรือ มัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 24 กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เจ้านายของคุณไม่จ่ายภาษีหรือ พวกเขามองข้ามเปโตรและมุ่งความสนใจไปที่องค์เจ้านายแทน เป็นแบบนั้นมาตลอด มันคือเรื่องที่เกี่ยวกับองค์เจ้านายของเรา โลกเกลียดชังเรา ไม่ใช่เพราะบุคคลที่เราเป็น แต่เนื่องจากบุคคลที่เราเป็นตัวแทน นั่นคือพระเยซู พวกเขาจะเกลียดชังคุณเนื่องจากความเชื่อของคุณ ในพระองค์ต่อให้คุณดีแค่ไหน คุณช่วยเหลือดีเพียงใด ใจดีเพียงใด ประสบความสำเร็จเพียงใดก็ไม่สำคัญ เพราะว่าคุณเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ ความเกลียดชังของซาตานที่มีต่อพระเยซู นั้นเรียกว่าโลกวิญญาณของโลก โลกเกลียดชังพระเยซู หลายคนยังไม่รู้จักพระเยซูเพียงพอ แต่ก็ยังเกลียดชังพระองค์ และคุณสงสัยว่าทำไม พวกเขาถึงเกลียดชังคนที่พวกเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะวิญญาณของโลกนี้ มันได้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากในโลก และมันกระตุ้นพวกเขาให้เกลียดชังองค์เจ้านาย พวกเขาเคร่งศาสนา นั่นคือพวกเขาต้องการอธิษฐาน พวกเขาต้องการเชื่อในบางสิ่ง แต่เมื่อคุณบอกพวกเขาเกี่ยวกับพระเยซู พวกเขาปฏิเสธพระองค์อย่างรุนแรง ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าซิเมโอน กล่าวว่าพระเยซูองค์นี้ถูกเลือกสรรให้เป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธ ลูกาบทที่ 2 ข้อที่ 34 ขณะนี้มีคนอ้างว่าเมื่อเราพูดว่าพระเยซูเป็นทางเดียว นั่นคือคำพูดที่สร้างความเกลียดชัง พวกเขากำลังตีความหลายสิ่งที่เราพูดว่าเป็นคำพูดที่สร้างความเกลียดชัง จึงเป็นการวางรากฐานสำหรับการกดขี่ข่มเหงของคริสเตียนครั้งใหญ่ในยุคสุดท้าย พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 25 ว่า ถ้าพวกเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล พวกเขาจะเรียกลูกบ้านมากยิ่งกว่านั้นเท่าใด เมื่อคุณถูกข่มเหงจงระลึกไว้เสมอ ว่าคุณไม่ได้ถูกส่งมาในนามของคุณเอง แต่ในพระนามของพระเยซู ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เองจะทรงปกป้องคุณและประทานรางวัลให้แก่คุณ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นทูตของพระคริสต์ เป็นผู้แจ้งข่าวถึงฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ ฉันมั่นคง ไม่สะทกสะท้าน บริบูรณ์ในการงานของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ยาก หรือการข่มเหงในโลกนี้ ฉันมีชัยอย่างเปี่ยมด้วยพระสิริในพระองค์เสมอ กล้าประกาศอย่างกล้าหาญถึงความชอบธรรม และพระพรของพระคริสต์ และฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอด ของพระองค์ จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์